สวัสดีครับพี่น้อง ช่อง Kwang E-Lee ครับพาพี่น้องมาเบิง เกษตรผสมผสานอีกแบบหนึ่ง ของพี่น้อง บ้านคุสอดเนาะ
ครับบัดพูน้อยบัดพูน้อย
บ้านพ้นง่อยเห็นบ่
ครับครับ
ของพี่น้องบ้านพ้นง่อย ตำบลคุสอด
พี่มาพี่
อำเภอ เมืองศรีสะเกษครับ เป็นการเฮ็ดเกษตรหลัง เก็บเกี่ยวเนาะ
ครับแม่น
การเกษตรหลังเก็บเกี่ยว บัดนี้ ส้นทั้งนี้นี่ ปลูกหยังเนี่ยครับส้นทั้งนี้ปลูกหยังเนี่ยเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยขออนุญาต สอบถามเนี่ย
ครับ
ชื่อเสียงเรียงนาม
เออชื่อพวินครับนาลี
ซื้อพวิน
ครับ
นาดี
ครับ
อยู่บ้านพ้นง่อย
ครับแม่น
ตำบลกุศอด
ครับ
อำเภอเมืองศรีสะเกษเนาะ
เนี่ยครับครับครับ
กะ มาเฮ็ดอยู่นี่ ได้จักปีหรอ
โอ้ยผมพอดีมีหน้าอยู่นี่ตั้งแต่เกิดพุ่นละ
ตั้งแต่เกิดแม่นบ่
ครับห้าสิบสามปีห้าสิบสี่ปีแล้ว
มันในเกษตรผสมผสานนี่เฮ็ดมาจักปีแล้ว
เออผมไม่ทุกปีมึงจะกับปลูกหน่อยปลูกหลายแล้วแต่สภาพ
เฮ็ดทุกปีแม่นบ่ ปลูกน้อยปลูกหลายแล้วแต่
ครับ ครับ
แล้วแต่กำลังเนาะ
ครับ
แล้วแต่กำลัง
ครับ
มันนี่ปีนี้ลงหยังแน่ปีนี้
จะมีโดยหลักก็เป็นบักแตงโมนะครับเป็นบักแตงโม
หลังหลังเก็บเกี่ยว คือ หลักๆคือบักแตงโมเนาะ
ครับแตงโม
บักแตงโม นี่มันมี ปลูกพืชอย่างอื่นผสมผสานนำ
ครับ
อยากให้เว้าสู่ฟังแน่มาทางนี้
โอ้หลายแนว
อ่า
หลายแนวครับมาเบิ่ง
หลายแนว เพราะว่าที่เขาปลูกหลายแนวนี่ ผสมปนเปกันไป
ครับครับ
จึงบอกว่าเป็นเกษตรผสมผสาน
มันจะบ่อังไง
อ่ามันบ่ได้อัง คือขายนั่นได้ขายนี่ได้
ครับ
แม่นบ่ครับไอ้ที่ข้างต้นนี่เป็นข้างหยังเนาะ
ไม่ขายดอกนะ อ่ามันจะมีทั้งอันนั้นบ่เป็น บักไอ้บักไอ้ทั่วผู้
บักทั่วผู้
แต่ที่เหลือเป็นบักบวบ
เออเป็นบักบวบเป็นทั่วผู้เอาบ่เป็นหยังเป็นข้างกำลังเฮ็ด
โอ้บวบบ่นี่ครับ
ครับกำลังขึ้น
แม่นครับบวบ
เออ มาในทางนี้ก็เป็น
นี่ก็
เป็นข้างหยังนี่
อันนี้บวบเพื่อน
เป็นข้างบวบเป็นบ่
ครับครับ
เป็นข้างบวบกำลังเกิด อ่ากำลังงามพี่น้อง ตัวนี้กับปลูกปลูกหลุม หลุมละต้นสองต้น หลุมละต้นสองต้นให้พี่น้องได้เห็นเกษตรผสมผสานบัดนี้บักเอื้อบัดนี้ บักเอื้อก็บ่ได้ปลูกหลาย แต่ว่าเบิ่งหน่วยบัดนี้ กำลังออกหน่วยพี่น้อง
ครับครับครับ
เอาให้เห็นหน่วย ให้เห็นหน่วยหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่ นี่ นี่บักอื้อครับบักอื้อ นี่หน่วยใกล้ๆกันนี่ นี่ ครับมีแต่หน่วยบักอื้อเลยนี่ ที่ทอดออกมามีแต่หน่วยบักอื้อครับ นี่
เหลี่ยมมองๆเลยป่ะเหลี่ยมมองๆเลย
ทอดไป เรือม่องม่อง เรือม่องม่อง แน่เมืองต้นก็บ่ได้ใหญ่ปานใดได้พี่น้อง นี่เมืองต้นก็บ่ได้ใหญ่ได้ นับนับจำนวนหลุมได้แต่ว่าหน่วยนี่บอกโอ้ยเป็นตะออนซ่อนแหม กำลังเป็นหน่วย
พี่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 
นี่กำลังเป็นหน่วย
นี่นี่ถ้าให้เพิ่ม
นี่นี่นี่ อ้าว นั่น พูดบักเอื้อ แน่เห็นบ่นอนนั่น เอาให้พี่น้องเห็นบักเอื้อเปิดใบเบิ่งอีกก็ได้เนี่ย นี่หน่วยบักเอื้อครับ
ขี่กันอยู่
ยังขี้กันอยู่ ดกเป็นดก โอ้ยพอละอ่อนซ่อนเรา ลงทุนบ่หลาย นี่คือการ
เขามีอยู่เขาได้อยู่
การปลูก พ่นแนบไปมองใดก็มีแต่หน่วยบักเอือ เวลาเหยียบ คือแต่มันยางผ่านไปนี่ถ้าบ่ระมัดระวังเหยียบหน่วยบักเอือครับ ท่านนี่ก็เป็น
เป็น ผักบุ้งครับตัวนี้
ผักบุ้ง ผักบุ้งต้นหอม
ครับอันนี้หอมแบงหอมแบง
ครับ เป็นหอมแบงปลูกขายต้น ปลูกขายต้น ท่านนั่นก็เป็น ผักชีเนาะผักชีผักกาดว่าไป ทั้งพ่นนี่ก็เป็นกระเทียม
ของกินของอยากทุกอย่าง
เป็นของกินของอยากเบิดทุกอย่าง อย่างละเล็กอย่างละน้อย มันถึงจะบอกว่าเป็น คือ ต้นนี้ปลูกไว้ถ้ากิน
ครับ
เหลือกินก็ได้ขาย เหลือกินได้ขาย
นี่แล้ว
นี่ผักขะแยครับ
เบิ่งมาไม่ยังงามบ่
อ่าผักขะแยต้นนี้แดดเปรี้ยงๆแนมเห็นสีก็สิบ่งามดอกแต่ว่าตอน แดดอ่อนๆนี่
สีม่วงเลยเด้บ่เขียวธรรมดา
อ่า แม่นครับ
เขียวจนม่วงนะ
เขียวปี เขียวปีเขียวปี พุ่นผักกาดพุ่น บัดนี้มาทางนี้บัดนี้ ไอ้ที่เห็นอยู่ในสาตัวนี้ก็คือไอ้
ที่บ่อปลาเด้
เป็นผักเกษตร เป็นผักเกษตรเสร็จแล้วก็ปลา
ปลาหลายเด้
คือบ่อปลาตัวนี้นี่ กับปลาธรรมชาติน้ำ
แม่นปลาหน้า
ปลาปล่อยน้ำ
ครับบ่บ่บ่ได้ปล่อย
ไม่ได้ปล่อยมันบ่
ครับปลาหน้าเฮา
พวกปลานิ่นก็เห็น
เออมันมันพอดีทั้งผุนปล่อยมันก็ขึ้นมาน้ำน้ำนะ
โอ้มันขึ้นมาน้ำน้ำ
บ่ขี้โตดอก
มาจากตัวเห็นอยู่ อันนี้คือปลาธรรมชาติ ถ้าจะบอกว่า ถ้าเป็นโคกหนองนากับบัวพิษเนาะ
ครับ
เพราะว่า มัน มันเขาองค์ประกอบเบิด
ใช่แล้วนี่
มันเขาองค์ประกอบเบิด
ตัดกล้วยเครื่องบางไงนึง มีกล้วยน้ำว้าเครื่องนึงตัวละห้ามให้เบิ่ง มีหอดเมลอนเด้พี่ยายผมปลูกเมลอนได้ขายเด้
มัน ปลูกเมลอนก็ได้ขายแม่นบ่
ครับ
ปลูกคือฟังทั้งบุญมันปลูก
นี่เด้ผมปลูกอยู่ เมลอนนั่นน่ะ
โอ้ โอ้ปลูกเมลอนบ่นี่ ทางนี้เป็นเมลอนพี่น้องแต่ว่ากำลังลง กำลังลง นี่คือ อันนี้ผักกาดผักซี่ครับ ผักกาดผักซี่ เดี๋ยวสิยางไก่ได้ทว่า
ตามธรรมชาติแต่ห้ามนั่นล่ะ
ครับ นี่ได้กินเบิดพี่น้องได้กินเบิด
ผัก ผักกระจอนงามบ่
งามเลยเนาะผักกระจ้อนก็ได้เนี่ย มานี่
บักเทศ
อยากให้พี่น้องเบิ่งไอ้ มะเขือเทศไหม เป็นตะออนซ่อนไหมมะเขือเทศ
พี่น้องพี่นั่นไว้ไง
นี่มะเขือเทศ ปลูกบ่หลายดอก แต่ว่ามันดก
พอได้กิน
อดโทษเด้อครับเด้อ แต่ว่ามันดกไหม พูดน่ะ ถ้าว่าไอ้ไข่ไก่ก็น้อยหน่อยเนาะ มันใหญ่กว่าไข่ไก่ไหมพี่น้อง ใหญ่กว่าไข่ไก่ใหญ่กว่าบักนาววันพอเอา ใหญ่กว่าบักนาวหมุนไป หมุนไปเห็นหน่วยมันอ่ะ อันนี้คือต้องบอกว่าเกษตรอีหลี
นี่เพื่อนว่า
ครับ
พอได้อยู่ได้จักเช้าสามสิบอยู่
วันนี้ นี่อยู่ในโพ่นอยู่ในโพ่น ที่เป็นคู่สาเนาะเป็นคู่สาก็ว่า
ครับ
กล้วยน้ำว้า คือมีเบิดทุกอย่างอยู่นี่ มีเบิดทุกอย่างอยู่นี่
บ่แม่นดอกผมหาเบี้ยบ่พี่บ่ได้ถ้าได้เนี่ยบ่ปานนี้แหละมันยีบแล้วบ่พี่นั่น
คือบักพริกในโพ่นก็มีอยู่
ครับมันมันเพิ่งเพิ่งปลูกเพิ่งปลูก
ก็บ่เป็นหยังบักพริก ครับมันเพิ่งปลูก แต่ว่าผมปอนซ่อนบักเขือแม่ มะเขือเทศอีหลีเอานี่แหละผมใส่ฝ่ามือพี่น้องได้เห็น ใส่ฝ่ามือพี่น้องได้เห็น ครับนั่นหน่วยมัน พูดนะโอ้ย บัดนี้เนื้อหนาหนา
ครับเนี่ย
ในละ เนื้อหนา
ครับ
บัดนี้ใส่หยังกระแซบ ใส่หยังกระแซบ แล้วปลอดสารสันได้พี่น้อง
วันนี้ผมปลูกนี่เด้อนี่ เดี๋ยวจะนามันจะออกดาวเรืองสีเหลืองที่
ดาวเรื่อง
นั่นดี
ต้นดาวเรื่องบ่
ครับ
ดาวเรื่องพันธุ์หยังก็มาใบใหญ่เถอะบัดนี้
<laughs>
ดาวเรื่องพันธุ์หยังนี่ ขายดอกก็ได้
เดี๋ยวมาโดนมาโดนเดือนหนึ่งมาเบิ่งใหม่
แม่นบ่
ครับ
ขายดอกก็ได้
ครับ
บัดนี้ท่านมันเป็นหยังนั่น
นี่ปลูกแตงที่นี่นี่ก็แตงทางปลูกที่หลัง
ปลูกที่หลัง
ครับ
ที่ที่อยู่ในขอบนี่
คอยเห็นเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปแต่ว่ามันจะอ้างกัน
โอ้ นั่นหมายความว่าหลายรุ่นท่านนี่ก็เป็นแตงเด้อพี่น้องเด้อเป็นแตงโมคือกัน อีกรุ่นหนึ่ง
จะออก
ครับต้นนี้ก็อีกรุ่นหนึ่ง อันนี้ก็เป็นข้าวโพด มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างมีเบิดทุกแนว
นี่หอนไม่ร่อนผมได้ขายผมเขาปลูกอยู่แถวปลาจีนแถวเอ่อระยองหมู่เด้
ครับ เออ
แต่บ้านเขาก็ปลูกได้ผมปลูกอยู่ปีที่แล้ว
ปลูกได้ปลูกได้ปลูกได้
นี่ไม่ร่อน
นี่เมลอนกำลังขึ้นแม่นบ่
ครับพุ่นพุ่นแปลง
อ่า นี่เมลอนกำลังลงพี่น้อง เมลอนกำลังลง
กำลังออก
ครับ ไปเฮ็ดข้างหยังน้อว่าซั่นดอกเอ้า ข้างตัวนี้คือข้างเมลอน คือเอาเสือกเสือกตัวนี้ก็คือ ไอ้ที่ ที่เหลือจากไอ้มัดเฟืองเนาะ
มาเครื่อง
มัดเฟืองก็มาเฮ็ดเฮ็ดข้างครับ เฮ็ดข้างอันนี้วิธีเฮ็ดข้างง่ายๆ บ่ต้องลงทุนหยังหลาย ซ้ำนี่ก็เป็นข้างแตง นะครับเดี๋ยวเวลาออกดอกออกผลเดี๋ยวจะมาหาพี่น้อง มาเอาผลผลิต มานำเสนอให้พี่น้องได้เห็น ครับ
ทั้งที่สิเป็น อันนี้ก็แห้ง
เป็นบักแฟง บักฟักบักแฟง นี่ นั่น เดี๋ยวว่าผมตัวด้วยนี่ว่าได้ตัวด้วยนี่
ทั้งปุ่นมันแก้วบ่
อ่า นั่น ทั้งผุนกับมันแก้วบ่นี่
เฮ็ดแม่พี่น้อง
บ่นี่ คือ คือที่เว่าวันนี้ อยากให้เป็นตัวอย่างให้พี่น้องเด้อ เป็นตัวอย่างให้พี่น้อง ย่างเขาห่มกันจักหน่อย ตากแดดเหือแตกซ่าแล้ว
เดือนหน้าจังมา
เดือนหน้านี่ผลผลิตเกิด
ดอกทานตะวันสิออกเหลืองทีบเลย
อ่า
ร้อยกว่าต้น
นี่ นี่คือ มันแก้ว บัดนี้เขาจะเห็นเป็นขุม นี่ล่ะไอ้ขุม ขุมไอ้เป็น เขาเอิ้นว่าจังไงเหรอ แต่ว่าคู่กับบ่แมนคือ
เหรอผม
คือเห็ด
ผมงามันถมกันไม่ได้ดิ
ถมก้านมันมาเนี่ยแต่ว่าไอ้หัว
มันก็แตกออกบัดนี้
หัวมันก็อยู่นี่เด้ โอ้ วิธีการปลูกแบบใหม่เด้อนี่เด้อ บ่ต้องไปเฮ็ดคู่เหย้าแม่พี่น้อง
เฮ้ยหัวน้ำแล้วเด้
แล้วก็บ่ได้หดน้ำเพราะว่าดินมันจม พุ่นน่ะ ให้พี่น้องได้เห็นเด้อมันแก้ว มันแก้ว ครับเวลาเป็นหัวก็เป็นหัวอยู่ในไอ้ ไอ้พ่นจะก้อนน้อยๆนี่เนาะ
ครับ
บัดนี้ปลูกเขาปลูกสองข้าง
บ่เอาเครือพาดล่ะครับผม
ครับเอาเครือพาดกลางมันบ่
ครับ
เครือพาดกลางผมมันก็ออกแต่ข้างออก ข้างซ้ายข้างขวาบัดนี้หัวก็อยู่ในหมองนี้แล้วนี่นี่หัวอยู่หมองนี้ นี่ต้น
ฉันถามว่าเบิ่งหัวมันเด้อ
อ่านี่ต้นหัวอยู่นี่บัดนี้ขุดก็ขุดง่ายหัวก็หัวใหญ่ โอ้วิธีการปลูกแบบใหม่ ให้พี่น้องได้เห็นว่า มันบ่ได้ยากคืออย่าไปขึ้นยาก อย่าไปขึ้นยากว่าโอ้ยเฮ็ดหยังก็ยากเฮ็ดหยังก็ยากจังซี่นะ
บ่ยากดอก
มันบ่ยากมันขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดเนาะ ขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ด ไอ้ที่แนมไปเห็นทั้งหมดเนี่ย ปลูกเบิดแล้วได้นี่ ปลูกเบิดแล้ว นอนหน้าพร้อมพี่น้อง
แม่นนอนเฝ้านำ
นอนหน้าพร้อมเฝ้าน้ำ
เฝ้าปลาเฝ้างัว งัวก็บ่อึด
งัวก็เยื้องพ้นมาดิคนงัวแนมไปเห็นดอกมันบัง งัวก็บ่เอิดหญ้าก็บ่เอิด อันนี้คือครบสมบูรณ์เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ฝากให้พี่น้องเนาะ ฝากให้พี่น้อง เป็นแรงจูงใจ เป็นแรงกระตุ้นเป็นความรู้ ให้พี่น้องเอาไปปรับใช้ ในบริบทของเจ้าของ แต่ว่าที่สำคัญต้องมีน้ำ คือถ้าบ่มีน้ำนี่เฮ็ดจังไดก็บ่ได้ในเรื่องของการเกษตร ก็ฝากพี่น้องไว้เด้อ นี่คือเกษตรแบบผสมผสาน
มีวัตถุแนวเลย
มีเบิดทุกแนว ซ้ำสิอยู่ซ้ำสิกินนี่บ่อึด
ครับ
บ่อึด บัดนี้เวลาเฮ็ดจังซี่ก็ เงินบ่ขาด
ก็พอได้อยู่พอได้ใช้นำครับ
แม่นบ่เพราะว่ามันมาเรื่อยๆ มันบ่ได้มาก้อนใหญ่
แม่นครับ
มันบ่ได้เงินเงินแสนเงินล้านดอก
บ่
มันได้เงินหมื่น คือข้าวเดียวก็ได้เงินหมื่น บัดนี้เฮาอยาก
เดี๋ยวสิเฮ็ดร้านอยู่นี่ล่ะบ่โดนดอก
เฮาอยากใส่หยังเฮาก็ใส่เฮาอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
โอ้ยมักง่ายอยู่ดอก
บัดนี้อยู่นี่อากาศดี
ครับ
อากาศดี
อยู่นามันก็อากาศดีแล้วเนาะบ่ได้วุ่นวายกับผู้ใด
มันเป็นธรรมชาติ ครับ ครับ มันก็อยู่แบบ แบบพอเพียงเนาะ
ครับครับ
แบบพอเพียงมีหยังก็กินปลูกหยังก็กิน
ครับ
บัดนี้มันก็บ่มีสารเคมีนำ
บ่บ่บ่ผมบ่ใส่เลย
บ่มีสารเคมีนำ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็น ปลอดสารเบิด
ครับ
ขี้งัวก็มาใส่
นั่นมีน้ำข้นไฟอยู่นั่นพอได้ฉีดกันมัน
ครับ นั่น บัดนี้น้ำข้นไฟก็มีเพราะว่ามีเตาถ่าน
ครับ
เดี๋ยวมื้อหลังสิมาเบิ่งเตาถ่าน มื้อหลังสิมาเบิ่งเตาถ่านเตาถ่านอยู่ฝั่งพุ่นพี่น้อง
อุ่นทั้งอุ่น
ครับเตาถ่านอยู่ฝั่งพุ่น
นั่นก็แป้งหนึ่งบ่น้อยนะบักแตงอยู่หั่นบ่น้อย
ว่า ครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปย่างเบิ่ง ว่า แปลงทั้งนั้นเป็นยังไง
ครับ
จะได้เห็น ว่ามาเที่ยวนี้นี่เดี๋ยวจะว่ามาตัวพี่น้องอีกบ่ได้ตัวครับเอาความจริงมาเว้าสู่ฟัง นะครับเอาความจริงมาเว้าสู่ฟัง
ขี่รถผ่านเรื่อยเพิ่นเลยสงสัยว่าซั่นน่ะประเทศนี้หยัง
เคยเห็นทุกปีไอ้เพิ่นขายผมก็ซื้ออยู่ดอก ครับ ผมก็เลยอยากเอาความรู้ที่เพิ่นสะสมมาโดนน่ะนะเอามาเป็นวิทยาทานให้พี่น้อง คือเอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำกัน
อยู่มาอยู่ซื่อๆเนาะอยู่บ้านซื่อๆได้หยังล่ะ
ครับ ครับ คือถ้าถ้าบ่มีเวียกหยัง
เบิดหน้าก็อยู่บ้านบัดนี้
ครับก็หาแนวแนวเฮ็ด
ครับ
หาแนวเฮ็ดบัดนี้เฮ็ดก็หนึ่ง เฮาได้ออกกำลังกายนำ
ครับ
เฮาได้เงินได้ทองนำ
ได้กินพร้อมแล้ว
อยู่ ครับ คือเข้ากันอยู่นี่ล่ะเพราะมันเป็นที่นา
ครับ
หลังจากเฮาเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเฮาก็ใส่ใส่ประโยชน์
บัดนี้เขางามเลย
เป็นการปรับปรุงดินนำเพราะว่าเวลาเฮาปลูกนี่เฮาใส่
เขางามเพราะว่า มันได้พืชหมุนเวียนไง
ใส่ปุ๋ยคอกแม่นบ่
ครับ
ได้พรวนดินแม่นบ่ล่ะ
ได้ไถกบน้ำ
ครับได้ไถกบคือเฟื่องที่มันเหลือจากที่เก็บเกี่ยวเฮาก็ไถที่มันเป็นตอเฟื่อง
ครับมันก็เป็นปุ๋ยข้างล่าง
ไถกบก็เป็นปุ๋ยบัดนี้เวลาเฮาปลูกผักปลูกหญ้า
ก็เอาฝุ่นใส่
เฮาก็เอาขี้งัวขี้ควายใส่เอาฝุ่นใส่
ครับ
มันก็เป็นปุ๋ย
ประหยัดปุ๋ยได้บัด
ประหยัดปุ๋ยบัดนี้คือปุ๋ยเคมีแทบจะบ่ได้ใส่
บ่บ่ครับบ่
นั่นคือในเรื่องของเกษตรถ้าจะว่าเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ก็แม่น
คันสิว่าบ่ใส่เลยผมก็ใส่อยู่เก่าเลยใส่สี่สอบอยู่
ครับ ก็ เป็นเป็นยา
ครับพอพออ้อย
อ่ะ ครับเอาอ้อย ครับถ้าว่าบ่ได้ใส่เลยก็แม่น
ครับ
หน้าเก่าไร่ใส่ซีสอบ
สี่ครับ
เออก็คือเอาพี่น้องหน้าหน้า หน้าเก่าไร่ใส่ซีสอบ เออ
ก็ย้อนจังซี่ล่ะ
ครับ
ไถกบไถ
บัดนี้เขานี่บ่มีรีบ
บ่บ่บ่
เขานี่บ่มีรีบ งามเป็นงามเพราะว่าเขาพันธุ์นี่นี่บ่คือเขาพันธุ์อื่น
ผมได้ร้อยห้าสิบเจ็ดผม ผมจะเอาอะไรละตันไปได้จังหน่อย
ครับได้ครับได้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 
จังทะเบิงจังทะเบิง
คืออันนี้คือการพัฒนาปรับปรุงดินครับ
มาพอกันไปขี้กายกับเบิ่งกันครับ
ก็
นี่ล่ะปือผู้หมุนเวียนจังซี่แหละ
ก็มีโอกาสได้จะแวะมาให้พี่น้อง เอา ผลสำเร็จ
ครับครับจังทะเบิงจังทะเบิงจังทะเบิงเพิ่น
มานำเสนอให้พี่น้องครับ ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับ
ครับครับผมครับ
การติดตามสำหรับแฟนคลับของกว้างอีหลี อันนี้มาเยี่ยมมายามถามข่าวพี่น้องแล้วก็เอา เอาความหูมาฝากนำ
ครับ
คือบ่ได้มาเบิ่งซื่อๆเอาความหูมาฝากนำ
ให้ ให้เห็นนำ
ครับให้เห็นนำว่าเพิ่นปลูกจังได อย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องยาก
ครับบ่ยากดอก
เห็นง่ายๆนะครับเห็นง่ายๆก็มีค่าใช้จ่ายบ่หลาย
ครับ
ส่วนใหญ่ก็มีแต่รายได้ล่ะหลังจากเฮ็ดไปแล้ว
ครับจังทะเบิง
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาปลูกกินได้ขายได้นะครับ
ติดตามต่อไปว่ามันสิมีผลมันเป็นจังไดจังถ้าเบิ่งน่าจะบ่โดน
ก็ ครับ เออล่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 อเบิ่งว่าผลผลิตจะออกมาจังไดเดี๋ยวผมจะเอาผลผลิต มาฝากพี่ฝากน้อง
ถ้าเบิ่งหน่อย
ในโอกาสหน้าต่อไป
ถ้าเบิ่งหน่อยบักแตงจังหน่อยนี่
นะครับ ขอขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้นำแน่ครับขอบคุณหลายๆสำหรับ การติดตาม สวัสดีครับ
เขาลานบ่
ตอนนี้ก็มาเบิ่ง ว่ามันมีเพียมีหนอนบ่ กะโลกหญ้าออกนำ กะตั้งก็อยู่ในห่มนี่ล่ะ
มันแดดกับเขา
ครับตัวใดมันบ่งามก็ถอนออก
จ้ะ
ถอนออก
มันหลายผล
ซ่อนแกงเขาซ่อนซ่อนโต๊ะนี่
ครับ
อ๋อบ่บ่ปลูกแตงแม่เม็ด
อ๋อสามสามเมตรครับประมาณสามเมตร
สามเม็ดมีพันธุ์หยังแตงโมน
กินแล้วนี่
กินนาลีเนาะ
บานี้วิธีการรักษานะครับ
ก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายนะครับก็
ดูแล
ก็ถอนหญ้าออกแน่
มันบ่
ก็ตัวใดมันออกนะ
ก็
มันบ่งามก็ถอนออก
น้ำใบนะครับผลน้ำใบนะ
มันงามกัน นี่จังซี่ก็ถอนออก
ผมจะทำ
จ้ะ
อ่าถอนออกเพราะว่ามันใหญ่บ่ทอหมู่
จ้ะ
ทางใบเนี่ย
มันใหญ่บ่ทอหมู่ก็ถอนออก
มือนี่ก็ฉีดต่อต่อสิบวัน
เพราะว่า เอาไว้มันก็บ่
น้ำเด้
น้ำบ่ได้ให้
บ่ได้แม่นบ่
น้ำไม่ได้ให้เลยบอก
ครับบอกแต่เกิดน้ำบ้านเฮาสมัยโบราณนั่น
ต้นมันแย่งอาหารกัน
อ่ามันแย่งอาหารกัน
ครับ
แต่แต่ว่าดูแลรักษาทางบางทางใบเอา
อืม
ทางใบอย่างเดียว
ดูแลลำต้น
ครับครับทางใบอย่างเดียว
อ่าต้นมันนี่เฮ็ดจังไดเนี่ยกลุ่มหนึ่ง
นี่
ดูแล
จะจะเหลือต้นงามๆจังซี่พี่น้อง
ก็ออกแค่เจ็ดใบ
นี่ต้นงามๆ
เท่ากับเด็ดยอดเพื่อให้แตกงาออกนะครับอาจจะเป็นสามสี่งา ต่อต้นต่อเม็ด
อืม
เป็นอะไรเนาะ
ครับเป็นกลุ่มครับเออเป็นคำแมนอย่างนั้น
ไอ้ห่างระยะไหมครับ
สองเมตรครับประมาณ
สองเมตร
ครับสองคูณสองเมตรประมาณนี้
อ๋อสองคูณสองเมตร
ครับ
บานที่นี่ ไอ้ ระยะเวลา ในการเก็บเก็บผลผลิต
เวลา
โอ้ยเจ้าของมาให้มาหน้ามาเล่นอยู่หน้าสิแหล้ว
หกสิบหกสิบห้ามื้อประมาณนี้นะครับ
หกสิบห้าวันขายได้เนาะ
อยู่บ้านก็โอ้ยอยู่บ้านก็บ่เป็นตาอยู่เนาะ
หน่วยหน่วยหนึ่งไอ้
นี่บ้านโบมัน
สิ่งแวดล้อมมันบ่เป็นตาอยู่
จ้ะ
อยู่ในบ้าน
จักจักเท่าไหร่
มาอยู่นี่มันสวัสดิ์เสวย
หน่วยใหญ่หน่วยหลักหน่วยใหญ่คือว่ามันเพิ่ง
เรียกงานไปนั่ง
อ่า
คือว่ามัน
ได้
ก็ก็แก๊กๆไปนะ
หน่วยใหญ่เฮาก็
ได้เวียกได้งานไปนำ
เครือละหน่วย
เฮ็ดกอกๆแก๊กๆไป
ต้นนั้นถ้าแยกเป็นสามเครือเขาก็เอาไว้
แม่นบ่
จ้ะ
ประมาณสาม
เออ
สามหน่วยได้ วันนี้ผลผลิตที่ออกมา
ดีอยู่ได้ล่ะ
บางเครือแต่มันงามอีหลีก็หน่วยละห้าหกกิโลก็มี
โอ้มันมันขายเป็นกิโลหรือขายเป็นลูก
ขายเป็นหน่วย
หน่วยละเท่าไหร่
ก็อยู่ที่ที่หาที่บาทประมาณนี้
แล้วแล้วแตะลูกน้ำเนาะ
ครับแม่นเบิ่งขนาด
ว่าว่าหน่วยใหญ่ปานไหนกันเนาะ
เบิ่งขนาดของผลมันมันงามบ่อหยังกันนะครับครับผมครับ